เหี้ยสองอันไอ้ควาย
เลิกอัดไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
อดนะครับ
ให้เอาครับ
ไอเหี้ยแล้วไม่
ต้นนะครับ
ไอ้ครบแล้วไม่ต้องงัดครบแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
ฉวยจังหวะให้กันได้
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ต้องให้พวกเขาดูว่าเราไม่ได้โกง
ไม่ต้องไล่แล้ว โอ้โหมันจะโกงได้ไงมันจะมีชื่อสองคนซ้ำเหรอ
ไกลนี่ผู้ตัดสินจะ
มันไม่เสียค่าไฟไม่เป็นไรหรอก
ได้หมดนะครับเอาที่
อืม
แจ็คครับผม
ถนัด ดูครับ
โดนสะกิดนิดหนึ่งครับ
นี่เดี๋ยวหาว่าเราโกงไอ้เหี้ยเราประธานสมาคม
วาสเกสที่ตามประกบชิดเลยครับ
เอ็กซ์ครับผม เฮียให้ดูแป๊บเดียวด้วยเฮียดูดาวไม่ได้เดี๋ยวพวกรู้
ซ้ายด้านกว้างครับอ้าวไม่ผ่านครับเอคอโต้
โอ้นานนะเนี่ย
มึงก็แกะไว้
ครับดูสามคนครับค่อนข้าง
ปิ๊กครับผม
แรงทีเดียวครับ
ไม่มีใครแกะให้กูเลยเฮีย
แผ่นไปเรื่อยๆฝนยิ่งตกหนักนะครับ
แบ็คครับ
เลี้ยงตัดเข้าในไม่ผ่านนะครับชุปโมติง
เออมันต้องช่วยกันทำมาหากินดิ เสครับเส
ผ่านครับ
ไอ้เฮียเสมันจะแดกเบียร์มันจะเล่นบอลมัน
โดนะครับ เจอกับเอโด
เต๋าครับ
โอ้โหคว้าคอไว้เลย
ว่าแม่งเจอไอ้ปิ๊กไอ้เฮียบอลเบอร์ไม่ต้องเตะกันไอ้เฮีย ไอ้รัดครับผม
ความของกวาโดที่โมคงจะรู้ดีครับประสบการณ์เยอะนะครับตอนนี้เล่นอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นในเยอรมันก่อนหน้านี้ก็ เล่นอยู่ในสเปนด้วยนะครับ
โยครับ
อายุไม่เยอะแต่ว่าติดทีมชาติทะลุร้อยนัดไปแล้วนะครับทาง
ไอต่อครับ
กวาโด
มาโอ้โหเร็วนะครับ
โอ้โหแม่
ต่อพงนะ
ให้มา
เออ
เฮ้ยต่อพงจับไปไหมวะ
ต้องจับแยกสีเพิ่มแมตช์หน้า
เออเอา มีโอกาสครับ
อืม
อ๋อ
สกัดโอ้โห
ไอหมุนครับ
ว่าสกัดดีไม่ดีนี่ผิดเลนเกมเท้านะครับ
เพราะว่าเราคงถ้าทำเสื้อเพื่อแมตช์เดียวคงน่าเกลียดเกินไป
ขึ้นมาแล้วยิงไกล
เบนซ์ครับ
ลอยยืนครับยิงไกลตรง
พี่ชายโต้ลงบอกว่า
ดิโกเช่ โอกาสครั้งแรกนะครับ
ไม่ไม่น่าได้ลง
เอาจริงเหรอ
เม็กซิโก
ถึงการยิงเข้ากรอบครั้งแรกเลยนะครับแต่ว่าไม่ผ่านโดยกองเช่
เอกลือชาครับ อันนี้อยากจะอยู่ทีมเดียวกับเอกวาดวิไลเหลือเกิน
นี่มีมีชื่อบ้าง
มาเล็กครับผม
ติดหนึบเลยนะครับ
แคเมรูนยังทำเกมบุกไม่ขึ้นนะครับ
โต้งครับผมเอาละมึง <laughs>
เริ่มเราไม่ถามไปโทษก่อนวะ
โลกที่ต่างกันเยอะนะครับเม็กซิโกยี่สิบแคเมรูนห้าสิบหกนะครับ
ฮะ เลิฟครับ
ฮะ
อันดับ
ไอตัวแถบเดี๋ยวค่อยมาจับฉลากทีหลังได้
เฮ้ย
ไม่ล้ำหน้าครับ
ลุดครับผม
เลี้ยงจี้ก็โอ้โห หวุดหวิดดังขึ้นมาครับเกือบจะหลุดเดี่ยวแล้ว
แล้วใครวะมิวครับ ครบยังวะ
ผู้ตัดสินจะเป่าค่อนข้างช้า
อ่า
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวจะเหลือเหลือสองคน
ตัวแรงมาแล้วครับบาต้า
สุดท้ายเลย
ไข่กระปวกนะครับนี่คือผู้รักษาประตูเดี๋ยวจับสุดท้ายนะครับผม
ไม่ขยับนะครับอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าไม่ขยับแล้วผู้ตัดสินยังจะต่อเกมก่อนครับ
ไอ้ปวกเป็นประตูนะครับ อ่ะครับ บันทึกรายชื่อแรกนะครับผม
เอาเอาทีมไหนก่อนครับ
เริ่มด้วยทีมน้ำทีมสีน้ำเงินสลับกับสีชมพูไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าหลับไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
นี่ครับ
น้ำเงินหนึ่งเบอร์
คือเดี๋ยวจับใบแรกจะ
กลับกลับได้
ลาลาลา
อ้าว ฮาฮาเดี๋ยวจับใบแรกจะอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับผม
คู่ที่ตามสถิติไม่ค่อยเจอกันนะครับเคยเจอกันในเกมอุ่นเครื่อง
ส่วนใบที่สองจะสลับชมพูจะสลับไปเรื่อยนะครับผม โอเค
โอเคครับ
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
อ่า
แค่ครั้งเดียวเองนะครับ
อ่ะครับผมพาครับให้เกียรติครับจับใบแรกครับผม
ซึ่งผลปรากฏว่าเม็กซิโกชนะ
มองกล้องครับไอสัตว์มองกล้องครับเออ
ศูนย์หน้าครับเปโรต้าที่อายุสามสิบเล่นอยู่ในเม็กซิโกลาติน
ประกาศชื่อครับผม
แจ็คครับ
อเมริกา
แจ็คครับผมแจ็คเข้าทีมน้ำเงินนะครับผมรายแรกครับผม
ใช่ครับผม
ผลงานใน
อ่าครับ อ่าประธานคนเขียนครับผม
ทีมชาติ
รบกวนครับเขียนเร็วๆครับจับด้วย
ชนะสี่สิบสามลูกนะครับ
ทำเลย
ครับผมอันนี้ทีมสีชมพูนะครับผม
ทีมชาติเม็กซิโกชาติเดียวนะครับจับไปเกินครึ่งแล้วครับ
เร็วสิครับ
ไทยเจอนิวซีแลนด์นะครับที่รอคะแนน
ใจเย็นดิ
โอ้ขยับดีครับ
โย
อโยครับผม
ลูกนี้เปิดเร็วเข้ามา
โยครับผม
อ่าโยเข้าสีสีชมพูนะครับผม
ขยับไปปกติข้างหลังอยู่แล้วครับ
อ่าครับคนต่อไปครับ
โอ้โหบุกได้น่ากลัวยิง
อ่านี่เข้าทีมสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินคนที่สองครับ
ยิงลูกนี้ ไปโดนใต้ลูกนะครับเอเรรา
ปิ๊ก
ปิ๊กครับผม
จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้
ปิก ปิกรอดแล้ว
แคเมรูนปัญหา
อ่าครับผมอ่า อ่าคนต่อไปสีชมพูนะครับผม
ข้างเกมนะครับนะครับทั้งแบ็คทั้งสองข้างได้ถูกเจาะมาโดยตลอดครับ
แล้วก็มากันเร็วๆเลยนะครับแบ็คครับผม
โอ้โห
เอาละครับสองพี่น้องอยู่คนละทีมนะครับ
ยิงครับ เอเรรา
อ่าครับน้ำเงินคนที่สามครับ
อยู่ไกลห่างเป้าหมายไปเยอะครับ
อุ้ยอุ้ย ไอ้เชี่ยป่าลุดนะครับผม
แคเมรูนยังไม่มีโอกาสบุกไปเขตโทษ
น้ำเงินนะครับอันนี้ต่อไปจะเป็นสีแดงนะครับผมเอ้ยไม่มีครับสีชมพูครับผม
เราชมพูครับ
นาที
แม่งไม่ใช่มวยครับ สีชมพูคนที่สามนะครับผม
นะครับเอ็มเบีย
โต้งครับผม ยุติไม่ใช่ได้นะมีโยมีโต้งเนี่ย
ขวาครับอเล็กโซ
อ่าน้ำเงินคนที่สี่นะครับผม
เสียเข้าตรงนี้
เลิฟครับผม
เริ่มเริ่ม
อุ้ยมองฝั่งนี้เลยเป็นหมดเลยเว้ยเฮีย
นิดเดียวครับ
อืม
จังหวะบอลจะสุดปลายเท้านะครับเทตัวกันลาก
เริ่มเริ่มอยู่ทีมเดียวกัน
อ่า
ไป จะเอาฟาแต่ผู้ตัดสินไม่
ชมพูคนที่สี่ครับ
เอาละครับชูโปโมติง เดินดักอยู่สองตอกส้นย้อนเข้ามาให้
ป๋าเอสครับผมไอ้เฮียลมพลคนพิการนะครับผมทีมนี้
วางไปให้ เอ็มเดีย
อ่าครับน้ำเงินคนที่ห้าครับ
ขวาสุดนะครับ เชียชู เปิดไม่ถึงเพื่อนครับ
รัดครับผม อ่าครับเก็บครับ ชมพูคนที่ห้าครับ
โชคเกมดี ออกทางซ้ายไปครับลายุน
ป่าอ้นครับผมโอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้หากันครับ
ไม่มีเพื่อน เอ็นพีลู
โอ้ยนะครับฝั่งนี้ได้วัดครับได้วัดครับฝั่งนี้
แอบมาได้สองครั้งซ้อนๆเลย
อ่าครับไปครึ่งทางครับของทั้งสองทีมนะครับ
เชียชูครับ
นี่ครึ่งทางนะครับรู้ผลแล้วครับสกอร์เริ่มออกแล้วนะครับ
ขึ้นไปเป็น ของแคเมรูน
อ่าครับผมอ่า
รอดแล้วกู
คนคนที่หกของฝั่งน้ำเงินนะครับผม
ยังดีที่ผู้เซนเตอร์เอ็นคูลูกับเชชูก็ยังไม่พลาดนะครับ มาอีกแล้ว
ไอ้หมุนครับผมโอ้ฝั่งนี้พอได้ครับพอได้
เปิดดูนี้แรงครับ
นี่เราไม่แย่งกูสุด้ากูได้เลย
แต่ว่ายังไม่เพียงลูกสกัดออกข้าง
เออ อ่าครับผมมาสีชมพูคนที่หกครับ
ชูโปโมติงนี่ตียิงประตูเยอรมันมาหนึ่งลูกได้ครับโลก
โอ้โหแม่เจ้า
ใครวะ
ลีเยอรมัน
ทีมนี้ไม่ต้องแข่งกันมั้ง
ใครวะ
เสครับผม
เสียงแค่ของเยอรมันครับอดีต
แม่เจ้าโคตรพ่อโคตรแม่ทีมอยู่ด้วยกันนะครับผม
สิบเก้าไปยูโรป้าลีกนะครับ
เอาครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหเฮีย
โอ้ยเฮีย
เรียบร้อยครับ
เราหน้าเราหน้า
เห็นในครั้งแรก
อ่าครับน้ำเงินคนที่เจ็ดนะครับผม
แต่ว่าไม่ได้ประตูเขาครับ
แม่เจ้า
จากเบียร์แล้ว
เอกลือครับผมทีมนี้ทีมมีแอร์นะครับผม
แล้วยิง
บ้านติดแอร์ทุกคน
เข้าไปซุกต้นตาข่ายนะครับแต่ว่า
อ่าครับ
กูเถียงกันใจห่าเลย
อืม
ชมพู
จากผู้ตัดสิน
ชมพูคนที่เจ็ดครับ
โอ้โหแล้วดูครับครับ
โอ้โหแม่เจ้ากูอยากจะหากันสีชมพู
ถือว่าโชคร้ายจริงๆครับจังหวะนี้ดอสซันโต
เต๋าครับผม โคตรพ่อโคตรแม่ทีมอยู่ด้วยกันครับ
ดีลายเดียวเลยครับ รับของแคเมรูนครับแต่ว่าไม่ได้ประตู
ไอ้เหี้ยเอ้ยประตูลุ้นนะมึง
อืม
โกลไลน์นั้นมีแต่ว่า
อ่ะครับอันนี้
ยังมี
สีน้ำเงิน
เทคโนโลยี
น้ำเงินคนที่แปดครับผม
อะไรยังไม่มีนะครับฟีฟ่าไม่ให้ใช้
น้ำเงินคนที่แปด แม่เจ้าอันนี้ตัวแถมครับผม
ใครวะ
รั้วของชาติครับผมพี่ต่อครับผม
ช่วยต่อครับ
อ๋อตัวแถม
แมตช์แรกเขาก็โดนเรียกตัวไปใช้ใช้ทีมชาติครับผม
จังหวะนี้แรงมากครับ
ชมพูคนที่แปดครับ
ชูโปโมติงไม่เข้าใจกับเอโต้เอโต้ขยับมานะครับจ่ายไปข้างหน้า
โอ้โหแม่เจ้า
เมื่อวานนี้อินโดนีเซีย
ไอ้มิวครับผม
ผู้ตัดสินญี่ปุ่น
กูรู้ชะตาทีมนี้แล้วครับผม
ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับตอนที่
เอาเขียนสิครับหัวเราะทำไมเขียนสิครับ
จุดโทษจากโครเอเชีย
คุณจะได้หัวเราะทำไมผมจ้างคุณมาเขียนนะครับ
ที่ผู้ตัดสิน ทิ้งตัวล้มนะครับล้มฟาวแต่ไม่จับไม่จับ
อ้าว ต่อไปนะครับผมเป็นน้ำเงินคนที่เก้าครับผม
ต่อให้เป็นจุดโทษนะครับตรงนี้ก็มีความผิด
เหลือใครวะเนี่ย
อ่าครับ คุณหนูครับผมน้องเบนครับผมอ่า
อ๋อเบน
อ่าแบ่ง
เรียบร้อยครับฝั่งนี้มีน้ำแดกแล้วแน่นอนครับ
เอโต้ครับย้อนมาแล้วออกไปทางขวา
สุดท้ายใครวะ
อา
นี่แห่ละครับ
สุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายผู้เล่นฝั่งสีชมพูนะครับคนที่เก้า
สภาพสนามสภาพ ลูกบอลที่ลื่นนะครับมีผลแน่นอน
ก้อย
มาลิกครับผม
มาเลยครับผม
ทีมนี้น่าอยู่มากครับผม
เฮ้ยเล็กก้อยอะ
แล้วก้อยชายอยู่ไหนครับ
วันนี้ง้างยิงเลยนะครับวันนี้สำหรับซามูเอลเอโต้
อ่าครับเดี๋ยว
สิบประตูเสร็จแล้ว
จับ จับฉลาก
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มครับผม เอ่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปากกาจะเขียนไปแค่น้ำเงินกับชมพูเออเว้ย
ไม่ก็สุดท้ายก็เป็นสีน้ำเงินอยู่ดี
เชลซีหรือเปล่า
ไม่ได้อะ
ไม่แล้วก็เป็นโกสองคน
ไม่เป็นไรก็ตัวแถมไปต่อครับ
แถมให้สีชมพูครับผมก้อย
เออแถม
ก้อย
เกมแล้ว
นายอยู่สีชมพูนะครับเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นแล้ว
ที่จะเหนือกว่า
เอ้ยไม่ใช่เอาสีน้ำเงินดีป่ะเพราะเดี๋ยวต่อไม่มา
มากขึ้นเรื่อยๆ
อ่าต่อให้มา
นะ
แทนในต่อไปก่อน
อ่า
อ่าเอาก้อยก้อยจะเป็นคนที่สิบของสีน้ำเงินนะครับผม
ก็เหมือนเป็นใบสุดท้ายอยู่ดีอะ
อ่าครับตอนนี้
อืม
บอลมาตรงกลางครับ
ความจันไรอยู่ที่กูแล้วไง
มามานี่เดี๋ยวกูว่าเองไอ้เหี้ยไม่โกง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการจับผู้รักษาประตูนะครับผม คือถ้าประตูอยู่สีชมพู
มานะ
ก็ทำงานหนักนิดนึงนะครับ ดูจากรายชื่ออ่าช่วงระหว่างรอผู้รักษาประตูนี่มาดูรายชื่อก่อนนะครับผม อ่าฝั่งน้ำเงิน
ต้อง pressing หน่อยนะครับต้องดันขึ้นสูงหน่อยไม่
กับฝั่งชมพูนะครับ เราก็เริ่มเดิมพันก่อนเลย
ทิ้งเชือก
ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ประตูอย่างเดียว
ทีมนี้กัปตันทีมคือเสนะครับผม ฝั่งนี้น่าจะเป็นไอ้หมุนนะครับผมกัปตันทีม
ให้มาที่เอเร
เดี๋ยวเรามาจับผู้รักษาประตูเร็วสิครับไอ้ยี่กันสองใบ
ที่ต้องทีเยือนครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันอันไหน
หูยไอ้เหี้ย
ต่อไปได้
อ่า อ่าคุณอ้นครับ
ครับ
ก็ต้องเป็น
ใบแรกอย่าให้ประตูอยู่สีอยู่สีอะไรครับ
กลับมาไลเอน
เลือก
อ่าน้ำน้ำเงินครับ
ประตูน้ำเงินเลยนะครับ
ประตูน้ำเงินเลยครับ
แล้วแม่นครับ
เอาขอขอเก็บคุณสาครับเจ็ดกะจับแล้วผมขอเปิดเองครับขอรู้ตัวผมเองครับ
ไปต่อ
น้ำเงินครับ
อ่าประตูฝั่งน้ำเงินนะครับ
กูไม่รู้ว่าใครเออ
สาธุ
กองเชียร์แคเมรูนใจหายแวบเลยฟาวตรงนั้นนี่อันตรายมาก
เอียสีน้ำเงินนะครับผมผมเองครับผมใครครับผมกูรอดแล้ว
คือฉลอง
อ่านะครับผมไม่ได้โกงนะครับนี่อีกใบหนึ่งนะครับ
มีคนจากผู้ตัดสินครับ
อ่า คุณปัวนะครับสีชมพูครับ คนพ่อคนแม่นะครับโอ้โหพระเจ้า
เรียกว่า
อ่านะครับสรุปกันที่เดี๋ยวผมขอนิดนึงครับยืมปากกานิดนึงครับอ่า
ดูอดีตทีมชาติ
อันนี้ประตูนะครับผม
สิบสี่นัดนะครับแล้วก็ ผมว่าคุมทีมชาติได้แน่นอน
อ่า เห็นตัวผู้เล่นแล้วผมอยากจะ
ใช้ผู้เล่น
ยกต่อกับก้อยให้ฝั่งนู้นเลยนะครับ <laughs> คือว่า
ทั้งหมดเลยครับ
อ่า นี่คือตัวผู้เล่นนะครับ
แกให้เหตุผลว่าถ้าเลือกผู้เล่นยุโรปไม่ต้องเดินทางครึ่งวันนะครับ
ดูให้ทันนะครับ อ่า โอเคนะครับขอจบการจับฉลากเพียงเท่านี้นะครับผม
เลยเลือก เลือกผู้เล่นในเม็กซิโกเท่านั้นแล้วก็ผลงานดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ในช่วงนัดแรกในบ้าน